โอ้ยเนาะเห็ดออกหล่อพอได้ย่างเลาะป่าอีหลีตัวนี้พี่น้อง กำลังออกดอกน้อยๆจ้ะพี่น้องจ๋านี่ สิได้ย่างเลาะหาอีกเนาะจ้ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆกำลัง พอต้มพี่น้องจ๋า ดอกอ่อนๆนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนี่ เก็บไปแล้วก็ ตัดขาแล้วก็ต้มเลยพี่น้องจ๋า เห็ดพึ่งขึ้นเด้อพี่น้อง พึ่งขึ้น เขาป่ามาพ้อดอกน้อยๆก็เอาไปซะก่อนจ้ะ เดี๋ยวมันก็สิขึ้นอีกเนาะ นั่นพี่น้อง ดอกน้อยๆ ต้องเอาะแอะแอะอยู่ อีกสองมืออีกสองมือเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สามมือพี่น้องก็ยายฉิมเฮ็ดงานนี่ จงไว้ก่อน <laughs> ยังบ่เก็บจ้ะดอกน้อยๆ ดอกซ้ำนี่เอาอยู่พี่น้องท่านดอกน้อยกว่านี้บ่เอาจ้ะ จงไว้ พี่น้องเห็ดกำลังขึ้นตุมุติมิ อีกสองมือพอดีจ้ะเดี๋ยวยายฉิมสิเข้ามาใหม่มื้ออื่นฝนตกให้ฝนตกใส่ก่อนเนาะเห็ดมันสิใหญ่ก็ถือว่ามันก็ขึ้นอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดนี่ก็ได้ ดอกนี่เอาอยู่พี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดอัน บางคนเพิ่นเอิ้นเห็ดสมองงัวเด้อจ้ะชื่อเขาคือ korvasieni จ้ะเบิ่งในหันพ้อแตดอกน้อยๆมื้อนี้จ้ะ แต่ว่าก็เป็นการมาสำรวจป่าเด้อพี่น้องนี่ เอาเอาะแต่แอะเอาวังนี่ขึ้นเป็นซุ่มเลยบัดนี้พี่น้องจ้ะ อีกสองมื้อนี่ย่างบักงามเลยนี่เห็นบ่จ้ะ นี่ดอกน้อยๆนี่ โอ้บ่เก็บบ่เก็บมื้อนี้จงให้มันใหญ่ก่อนมองนี่ได้อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดดอกเด้อจ้ะ แปดดอก <laughs> อย่าเวียนหัวเด้อแปดดอก นี่ดอกหนึ่งนี่พี่น้อง เก้าดอก โอ้ได้เป็นสิบแล้วจ้ะม่องนี่ โอ้สุดยอดจ้ะ เอามันมีแต่ดอกน้อยๆว่าแม่นสิได้เก็บดอกน้อยๆซะบ่พี่น้องหึคือหลายแท้ นับว่างหัน ว่างหันเก้าดอกมันบ่แม่นเด้อจ้ะนี่อีกสองดอกนี่ โอ้ พุ่นอีก เอาเอาก่อน ได้เก็บตัวละพี่น้องดอกน้อยก็เก็บเอาโลดเนาะ มันสิขึ้นมาอยู่ดอก <laughs> โอ้มาแล้ว มาแล้วอย่าให้มันเสียเที่ยวพี่น้องนี่ อย่าให้เสียเที่ยวนะคะ พุ่นน่ะโอ้ก็สิได้เก็บเอาตัวนี่พี่น้อง มันขึ้นหลายบัดนี้แหม อืมมามือใหม่มันก็สิขึ้นใหม่คือเก่าตัว เก็บเอาโลดเนาะบ่ต้องจง เดี๋ยวเราค่อยไปหาป่าใหม่พี่น้อง มื้อใหม่เราก็ไปหาป่าใหม่ มื้อนี้เอาป่านี้ซะก่อน เอาดอกน้อยน้อยก็เอาละ โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่พี่น้องจ๋า เอา ถือว่าหมานอยู่เดะนี่ เห็ดอันนี้มันพลอยพี่น้อง เวลาเราถอนออกนี่ ต้องคอย อั่น ระวังจ้ะพี่น้อง เพราะบ่ซั้นมัน อั่น อุ้ย นั่นเห็นบ่มันแตกแบบนี้ แฮ่งถ้าฝนตกมานี่แฮ่งสิพลอยกว่านี้อีกจ้ะ อันใดเอาบ่ได้ก็จ่งไว้ให้มันใหญ่ซะก่อนเนาะ เอ้อ อันใดเอาได้ก็เอา ว่าสิบ่เก็บมันก็บ่ได้ล่ะจ้ะพี่น้อง คันมันสิขึ้นหลายปานนี้ ก็สิเอาซั้นตั่ว มื้อใหม่ก็ไปหาป่าใหม่เนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง ขึ้นอยู่กลางแดดมันก็แนมบ่เห็นปานใดพี่น้องจ๋า สองดอกนี้เพิ่นได้แดดเพิ่นก็ตรงทรงดอกใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เอาถอนบ่ขึ้น วนไปวนมา อยู่แถวนี้ก็พ้อเห็ดอยู่คือเก่าล่ะจ้ะ มันอยู่ใต้หญ้า โอ้ย งัด ติดหยังล่ะ โอ้ย ฮาก ติดฮาก โอ้ย เนาะ มีดหายพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดมีดหายจักว่าไปหล่นหายหม้องใด ถุงขาด ถุงขาดมีดหาย โอ้ย อยู่ใต้ขอนไม้จ้ะ ทุกคน เห็ดลี้อยู่ใต้ขอนไม้ อยู่หั้นมีอีกบ่ มีดอกใหญ่หนึ่งอะ ป่านี่ก็ขึ้นหลายเด้อจ้ะนี่ ปีกายบ่ค่อยขึ้นหลาย แต่ว่าปีนี้ขึ้นหลายอยู่นี่ โอ้ย เสียท่าเลยพี่น้องจ้า มีดหล่นเสียไสก็บ่รู้ ย่างหามีดบ่พ้อแล้วบาดนี้ สิได้ไปเอามีด ย่างนำเห็ดไปย่างนำเห็ดมามีดเสียพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตาเหลือใจเนาะยายฉิมเอ้ย เก็บมีด เก็บเห็ดบ่มีมีดมันก็ทรงบ่คือซั้นแหล้ว บาดทีนี้ สิได้ไปเอามีดอยู่รถมอไซค์ เพราะว่า อั่น ขาเห็ดมันมีทราย เราก็สิได้ อั่น เอามีดมาตัดขาเห็ดน่ะจ้ะ เรื่องของเรื่องน่ะนะ เรื่องของเรื่องน่ะนะ เอาไปถิ้มไสน้อมีด เก็บเห็ดม่วนม่วน โอ้ย นี่ดอกกำลังงามงามพี่น้อง สีเห็ดกับสีอั่นดินคือกันเลยพี่น้องจ๋า ต้องเบิ่งดีๆส่องดีๆ อุ๊บ เอาแตก <laughs> ตรงนี้ก็ดอกใหญ่เติบอยู่ งัดก่อนเด้อพี่น้องจ๋า อึ๊บ ดอกน้อยก็เอาจ้ะ ดอกน้อยบ่ค่อยสวยปานใด เบิ่งเห็ดสมองเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปเก็บมามีแต่ดอก ตุมุติมินะจ๊ะ ลักษณะเขาสิคล้ายๆสมองเขาคนเขาเอิ้นเห็ดสมองนะจ๊ะ แต่ว่าชื่อของเขาก็คือ Korvasieni นะคะ Korvasieni มันสิเป็นคือสมองเนาะพี่น้องนะ เบิ่งเอา สวยนะ อืม